ร่วมสนับสนุนโดย ศูนย์สูตินรีเวชโรงพยาบาลธนบุรี
วันนี้คำถามของเราครับถูกฝากมาจากหนูน้อยผู้น่ารักน้องภูอินทัศน์ของเรานั่นเองครับอยากรู้ว่าทำไมเวลาคนอ่อนวัยกว่าถึงต้องเรียกแทนตัวเองว่าหนูนั่นน่ะสิหนูคะหนูขา
การใช้คำสรรพนามแทนตัวเองของคนที่อายุน้อยกว่าอย่างคำว่าหนูเนี่ยเป็นคำที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมไทยซึ่งสรรพนามแทนตัวเองว่าหนูเป็นคำที่แสดงถึงความเคารพตามศักดิ์ของผู้ใช้ภาษานั้นถ้าหากผู้พูดเป็นผู้ที่มีฐานะสูงกว่าหรือเป็นผู้ใหญ่ต้องการจะใช้สรรพนามที่แสดงถึงความเมตตาเอ็นดูผู้น้อยหรือผู้อ่อนวัยกว่าเช่นหนูแม่หนูพ่อหนูซึ่งเป็นสรรพนามที่ฟังแล้วแสดงถึงความเมตตาน่าเอ็นดูยังไงล่ะครับในวัยเด็กหลายคนจึงมักใช้คำว่าหนูเป็นสรรพนามแทนตัวเองเรื่อยมาและบางคนก็ติดใช้คำนี้มาจนโตไปไปมามาในคำว่าหนูจึงเป็นสรรพนามที่ใช้แทนตัวเองกับคู่สนทนาที่อาวุโสกว่านั่นเองแหละครับ
โอ้ ถึงบางอ้อแล้ว
ช่วงนี้บางอ้อจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเจ้าหนูวัยกระเตาะอีกหนึ่งคนนะครับที่นอกจากจะสนใจธรรมะและศึกษาพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้งแล้วงานอดิเรกของเขาก็ไม่เหมือนกับเด็กทั่วๆไปแถมยังมีความสามารถไม่แพ้ผู้ใหญ่อย่างเราๆอีกด้วยนะครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับถ้าอย่างนั้นเราไปถึงบางอ้อกับฟอยโดนิดัส
สวัสดีครับชาวบางอ้อครับวันนี้นะครับผมฟลอยนะครับจะพาคุณผู้ชมนะครับมารู้จักกับเซียนพระครับเซียนพระคนนี้เขาบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆเป็นเซียนพระมาจากจันทบุรี เบสป่ะครับ ไม่ใช่เบสโทษฮะนี่เบสป่ะฮะนี่พี่เบสป่ะครับเบสไหนเบสไหนเบสเซียนพระเนี่ยเบสอะเบสโทษนะรู้จักคนชื่อเบสป่ะฮะเขาบอกเป็นเซียนพระแถวนี้
ผมเนี่ยครับเซียนพระจากจันทบุรีครับ
เรานี่เซียนพระเหรอเนี่ยเดี๋ยวก่อนเป็นไปไม่ได้หรอกเด็กขนาดนี้จะมาดูพระเป็นได้ไงใช่เปล่า
ผมรู้จักกับพี่อีกพี่อยู่คนหนึ่งครับเขา เป็นซีกับผมเองครับ
ซีกันเหรอ
ป๋องสุพรรณครับ
พาผมไปเจอพี่ป๋องหน่อยพิสูจน์ว่าเรารู้จักพี่ป๋องจริงไปฮะนำไปเลยฮะ ไป
นี่ก็คือน้องเบสเซียนพระเครื่องไว้กระเตาะผู้มีหัวใจฝักใฝ่ธรรมะน้องเบสเริ่มศึกษาประวัติพุทธศาสนาและนั่งสมาธิตั้งแต่วัยอนุบาลจนเริ่มสนใจพระเครื่องในช่วงอายุ สี่ถึงห้า ขวบและสะสมพระเครื่องไว้ราวร้อยกว่าองค์แทนที่จะไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆในวัยเดียวกันน้องเบสกลับสนใจพูดคุยกับผู้ที่มีคุณวุฒิและวัยวุฒิที่สูงกว่า
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายณัฐวัฒน์ครองชนอายุสิบเอ็ดปีครับ
สวัสดีครับเซียนปองครับ
อ่าสวัสดีครับ
เซียนปองสุพรรณนะฮะเซียนปองมีวิธีแบบเช็คน้องเขาหน่อยไหมว่าเขาเซียนจริงเปล่าเขาดูพระเป็นจริงเปล่า
ได้ วันนี้เราก็จะมาเช็คกับน้อง
เช็คน้องหน่อยน้องเบส
ให้น้องเขาดูว่าพระเครื่องที่มีอยู่เนี่ยเป็นพระอะไรพิมพ์
ใช้อะไรส่องไหมฮะหรือไม่ต้องดูตาเปล่า
อ๋อเดี๋ยวขอดูตาเปล่า
นั่นแน่
องค์แรกเนี่ยเป็นพระอะไรนะ
เราไม่รู้เรื่องหรอก
องค์นี้เป็นพระรอดกรุวัดมหาวันครับจังหวัดลำพูนเป็นพิมพ์กลางครับพระนี้เนี่ยสร้างโดยพระฤาษีนารอดครับซึ่งเป็นวัดที่สร้างในสมัยของพระนางจามเทวีประมาณรัชกาลที่เจ็ดรัชกาลที่แปดเนี่ยปรากฏกรุวัดมหาวันเนี่ยได้แตก
อ้าว
เจดีเจดีพังทลายก็ คนก็เอาไปบูชาและอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็ได้นำเก็บเข้ากรุวัดมหาวันเช่นดังเดิมครับ
โอ้โห เล่นบรรยายได้เป็นฉากๆละเอียดยิบขนาดนี้ แถมท่าทางการพูดจา มาดก็ดูชัดเจนฉะฉาน ไม่ต่างจากผู้ใหญ่เลยนะครับเนี่ยว่าแต่สิ่งที่น้องเบสพูดออกมานั้นจะถูกต้องหรือไม่อย่างไร เราไปฟังคำเฉลยจากเซียนพระตัวจริง เซียนป๋องสุพรรณกันเลยนะครับ
ใช่หรือไม่
อันนี้ก็ถือว่าเก่งเพราะว่าเขาดูพระเนี่ยก็รู้ทั้งประวัติทั้งพระ
องค์ต่อไป
สำหรับองค์นี้นะครับก็เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้าย พระองค์นี้เนี่ยสร้างโดยเสมียนตราด้วงได้สร้างเอาไว้เพื่อเป็นพุทธบูชา
แน่น
แน่น
แล้วก็เก่งจริงถ้าเด็กอายุเท่านี้ถ้าจะให้มองว่าสมเด็จเนี่ยเป็นพิมพ์อะไรเนี่ยตอบไม่ได้
หรออันนี้พิมพ์อะไรฮะ
นี่พิมพ์เส้นด้ายคือเขาตอบถูกแล้วก็ประวัติเขาก็ชัดเจน
ต่อมาครับเซียนป๋องครับ
อ่าต่อมา องค์นี้อีกองค์ก็
องค์นี้ไปจัดไปองค์นี้
อีกองค์ก็รู้แล้ว
องค์นี้ก็คือเป็นพระที่สมเด็จโตท่านได้สร้างไว้อีกเหมือนกันเป็นพระสมเด็จเกศชโยอันนี้เป็นพิมพ์เจ็ดชั้นก็คือเป็นพิมพ์นิยมนั่นเอง
พิมพ์เจ็ดชั้นคือยังไงฮะ
ฐานจะมีอยู่เจ็ดชั้น
เป็นน้องคนนี้เป็นเด็กที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็เป็นคนเก่งคนหนึ่งที่ผมเองที่อยู่ในวงการพระมาก็ยอมรับเด็กคนนี้นะฮะถือว่าเป็นคนเก่งนะครับ
ถ้าข้อมูลถูกต้องแม่นยำและละเอียดขนาดนี้ คงหมดข้อสงสัยกันแล้วนะครับ ว่าน้องเบสคือเซียนพระตัวจริง แต่ที่อยากรู้ก็คือว่าแต่ละวันเด็กชายวัย สิบเอ็ด ขวบคนนี้มีกิจกรรมหรือกิจวัตรอย่างไรบ้าง ต้องไปพูดคุยกับคนใกล้ชิดอย่างคุณแม่ของน้องกันหน่อยนะครับ
ที่ที่เขาชอบไปที่ที่เขาอยากจะไปก็คือพวกวัดถ้าชวนไปห้างเนี่ยถ้าไม่ได้ไปซื้อหนังสือเขาก็ไม่ไปอะค่ะเป็นข้อดีนะคะที่เขากลับมาศึกษาหลักธรรมทำให้น้องเขามีสมาธินะคะแล้วก็นิ่งกว่าเด็กทั่วไป การพูดการจาก็จะแบบดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นการเรียนของเขาก็อยู่ในเกณฑ์ดี
อนาคตน่าจะเป็นเด็กที่มีอนาคตที่ดีนะฮะเพราะว่าศึกษาพิมพ์ศึกษาประวัติของพระเครื่องเกจิอาจารย์ทุกองค์ซึ่งเซียนพระเนี่ยบางคนยังไม่รู้อย่างน้องนี่เลย
ถึงบางอ้อ
ถึง
และทั้งหมดนี้ก็คือบางอ้อนะครับ สาระบันเทิงรมดีที่จะตอบทุกคำถามคลี่คลายทุกข้อสงสัย อย่าลืมนะครับ เราพบกันทุกบ่ายสองโมงครึ่งวันเสาร์โมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้ครับสำหรับวันนี้หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านคง ถึงบางอ้อพบกันใหม่เสาร์หน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บางอ้อเสาร์หน้า พบกับไอเดียเด็ดๆ ในการทำอาหารที่นอกจากหน้าตาจะน่ารับประทาน ยังทำให้คุณพิชิตเงินล้าน ได้อย่างไม่น่าเชื่อ จะเป็นอย่างไร ถึงบางอ้อเสาร์หน้าบ่ายสองโมงครึ่งโมเดิร์นไนน์ทีวี
แต่ถ้าเกิดคนเราเนี่ยมีธรรมะในการดำรงชีวิต ก็สำคัญยิ่งกว่าวัตถุมงคลใด ๆ ในโลกนี้
พร้อมแล้วครับลุยเลย
แมวพี่แมวคิดถึงลูกแล้ว ลองเรียก สวัสดีทุกคนก่อน มีแค่นี้